สวัสดีคุณผู้ฟังเรื่องเล่าหลอนๆค่ะ ค่ำคืนนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคย เรื่องราวที่เราจะเล่าในค่ำคืนนี้มีชื่อเรื่องว่า คืนหากบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังมาพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ในช่วงนี้ทุกพื้นที่ส่วนใหญ่ ก็จะอยู่ในช่วงที่มีฝน อย่างเช่นที่บ้านของผมครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงฤดูฝนเต็มๆแล้ว ฝนตกเกือบจะทุกวันก็ว่าได้ ในบางพื้นที่ก็อาจจะมีฝนถึงขั้นน้ำท่วม ก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตนเองให้ดีๆด้วยนะครับ ทั้งสภาพอากาศในตอนนี้และโรคระบาดที่ยังคงแพร่กระจายอยู่ในทุกๆวัน ไม่รู้ว่ามันจะหมดไปจากโลกนี้เมื่อไหร่ ไม่มีใครทราบเลย มาเข้าเรื่องของผมกันเลยดีกว่าครับ เหตุการณ์ที่ผมจะเล่านี้ มันเกิดขึ้นเมื่อช่วงหน้าฝนของปีก่อน ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาประมาณเดียวกันในตอนนี้เลยครับ ผมก็จะมีกิจกรรมที่มักจะทำในช่วงหน้าฝน ผมเป็นเด็กบ้านนอกที่อยู่ตามท้องทุ่งนา พอถึงช่วงหน้าฝนแล้ว ผมก็จะออกไปหากบหาปลาตามทุ่งนาครับ ลองนึกภาพบรรยากาศในช่วงหน้าฝน ที่ทุกพื้นที่มีฝนโปรยลงมา สภาพอากาศก็จะหนาวเย็น ซึ่งผมชอบในช่วงเวลานี้มาก มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนอาจจะไม่อยากออกไปไหน อยากอยู่บ้าน นอนห่มผ้าอุ่นๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดของผมนั่นแหละ แต่ผมซึ่งอยู่ตามชนบท ที่บ้านก็ฐานะไม่ค่อยจะมีกิน พ่อแม่หาเช้ากินค่ำ มีอะไรที่จะพอไปหาได้ก็จะไปหามากินครับ อย่างเช่นในช่วงนี้ ในช่วงฝนตกกบเขียดหรือว่าปลาตามท้องทุ่งนา ก็จะออกมารับฝนกัน ซึ่งมันก็พอดีเหมาะเลยครับ ที่ผมจะออกไปหากบโดยมีพ่อเป็นคนนำทาง ในตอนเด็กๆนั้น ผมก็จะออกไปกับพ่อ แต่พอผมโตขึ้น ผมก็จะออกไปคนเดียว หรือไม่ก็ออกไปกับพ่อนั่นแหละ แต่ไปหาคนละที่กัน เพื่อที่จะได้หาจำนวนเยอะๆ คือหาได้หลายๆที่ เหตุการณ์ในคืนนั้นมีฝนตกลงมาตั้งแต่ในตอนบ่ายของวัน คือช่วงเวลากลางวันนั้นผมไม่ได้ออกไปไหนเลย แต่พอถึงช่วงเวลาประมาณหัวค่ำฝนก็เริ่มที่จะซาลงบ้าง แต่ก็ยังคงตกอยู่บ่อยๆ ผมกินข้าวกินปลาที่บ้านเสร็จแล้ว เลยบอกกับพ่อว่าจะออกไปหากบในนา ซึ่งในคืนนั้นพ่อไม่ได้ออกไปด้วยครับ ผมออกไปหาคนเดียว ผมก็เตรียมอุปกรณ์ พร้อมกับตะเกียงที่คาดเอาไว้บนหัวหนึ่งดวงครับ แล้วผมก็เดินไปทางหลังบ้าน ซึ่งหลังบ้านของผมนั้นจะเป็นท้องทุ่งนาที่กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยก็ว่าได้ ผมเดินออกไปเรื่อยๆ อากาศในคืนนั้นค่อนข้างที่จะหนาวเย็นมากๆ เนื่องจากว่ามีฝนตกมาตั้งแต่ในช่วงเวลากลางวันแล้ว ผมมองออกไปตามท้องทุ่งนา ก็จะเห็นดวงไฟสีส้มๆ ที่กำลังก้มเงยอยู่ตามท้องทุ่งนา ก็เป็นดวงไฟของชาวบ้านที่เขามีความคิดเหมือนกับผมนี่แหละ ที่ออกมาหากบหาปลาในยามค่ำคืนนี้ ผมก็รู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย ว่าในค่ำคืนนี้มีเพื่อนที่ออกมาหากบเหมือนกัน ไม่ได้รู้สึกเงียบเหงาและวังเวง มันรู้สึกอุ่นใจมากที่มีชาวบ้านคนอื่นมาหากบเต็มท้องทุ่งนาเหมือนกัน ผมเดินไปเรื่อยๆตามท้องทุ่งนา ในนาตอนนั้นก็จะมีน้ำประมาณสักเลยข้อเท้าผมมาสักเล็กน้อย ผมก็เดินลุยน้ำไปตามท้องทุ่งนา ในระหว่างทางก็เจอกบเจอเขียด ในคืนนั้นค่อนข้างที่จะมีเยอะมากเลยครับ ผมก็เดินไปเรื่อยๆ ได้ยินเสียงกบเขียดร้องดังระงม ผมคิดว่าคืนนี้ ผมน่าจะได้กบเยอะแน่ๆ ผมเดินห่างมาจากบ้านผมพอสมควร จนกระทั่ง ผมมองดูรอบๆ ก็เห็นว่าชาวบ้านคนอื่น เขาอยู่ห่างจากจุดที่ผมยืนอยู่ไกลอยู่ครับ แต่ก็พอเห็นแสงไฟลางๆ จากจุดที่ผมยืนอยู่นั้น มันก็จะเหมือนเป็นสระน้ำหรือว่าบ่อน้ำที่น่าจะเป็นของเจ้าของที่นี่แหละครับ ที่เขาขุดเอาไว้เลี้ยงปลา ซึ่งบริเวณนั้นผมไม่เห็นว่ามีชาวบ้านคนอื่นๆ มาหากบตรงนี้เลย ผมก็เลยคิดว่าตรงนี้แหละน่าจะเหมาะ เพราะไม่มีคนอื่นอยู่เลย ผมก็เลยเดินไล่หาบริเวณรอบๆขอบสระ ซึ่งทีนี้ผมได้ยินเสียง เหมือนเสียงเด็กร้องไห้ ดังแว่วมาตามสายลม ตอนนั้นผมคิดว่าผมหูแว่วไปหรือเปล่า แต่เมื่อพอผมตั้งใจฟังดีๆแล้ว มันได้ยินเป็นเสียงของเด็กที่ร้องไห้สะอึกสะอื้น ผมก็เลยนึกแปลกใจ ว่าเป็นเด็กที่ไหนกัน ผมก็เลยเดินไปตามเสียงที่ได้ยินนั้น และพอผมเดินไปถึงผมเห็นว่ามีกระท่อมหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นของเจ้าของที่นี่แหละครับ ที่เขาสร้างเอาไว้เวลามาเฝ้าสวน พอผมเดินไปถึงจุดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงร้องไห้ที่ดังชัดเจนยิ่งขึ้น และผมก็ส่องไฟขึ้นไปบนกระท่อมปรากฏว่า ผมเห็นเป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะอายุประมาณสักห้าหกขวบ แกยืนร้องไห้อยู่บนกระท่อม สภาพของเธอนั้น เสื้อผ้าเปียกโชกไปทั้งตัวเลย ผมก็เลยเข้าใจว่า น้องเขาน่าจะโดนฝนมาแน่ๆ ในตอนนั้นน้องเขาก็ยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ ผมก็เลยเดินเข้าไปสอบถาม น้อง น้องร้องไห้ทำไมครับ และพ่อแม่ไปไหนหรอครับ น้องผู้หญิงคนนั้นก็ยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ตอบอะไรมาเลย ผมก็เลยถามอีกครั้งหนึ่ง ทำไมน้องมาอยู่ตรงนี้คนเดียวครับ ทีนี้น้องผู้หญิงคนนั้นก็ตอบมาพร้อมกับเสียงสะอึกสะอื้น หนูมารอพ่อกับแม่ค่ะ แล้วเธอก็ร้องไห้ใหญ่เลยครับ ตอนนั้นผมก็เข้าใจว่า น้องเขาน่าจะมากับพ่อแม่นี่แหละ แล้วพ่อแม่ก็ออกไปหากบหาปลา เลยให้น้องเขามาหลบฝนอยู่ที่ในกระท่อมหลังนี้ ผมก็ส่องไฟไปดูรอบๆ แต่ก็ไม่เห็นว่ามีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆนี้เลย ผมก็เลยถามน้องเขาไปอีกครั้งหนึ่งว่าพ่อแม่หนูอยู่ที่ไหน น้องผู้หญิงคนนั้นเขาก็ชี้มือไปทางหนึ่ง ผมก็เลยเข้าใจว่า พ่อแม่ของน้องเขาน่าจะกำลังหากบหาปลาอยู่ในทุ่งนานี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ผมก็เลยบอกน้องเขาไปว่า ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวพี่จะอยู่เป็นเพื่อน อย่าไปไหนล่ะ เดี๋ยวพี่จะออกไปหากบแถวๆนี้แหละ พี่อยู่ใกล้ๆตรงนี้ อยู่เป็นเพื่อนน้องนะ ด้วยความที่ผมสงสารน้องเขา ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะห่างจากพ่อแม่ก็เลยร้องไห้ ผมก็เลยกะว่าจะหากบแถวๆนี้แหละ เพื่อที่จะอยู่เป็นเพื่อนน้องเขาด้วย ผมก็เดินไล่หากบอยู่แถวๆบริเวณขอบสระนั่นแหละครับ จนกระทั่งพอผ่านไปอีกสักพักหนึ่ง คือตลอดระยะเวลาที่ผมมองหากบนั้น ผมก็เหลือบหันไปมองเขาที่กระท่อมอยู่บ่อยๆนะครับ ผมก็ยังคงเห็นว่าน้องเขายังยืนอยู่ที่บนกระท่อมหลังนั้น จนพอผมก้มลงไปจับกบ เพื่อที่จะเอามาใส่ในที่ที่ผมเตรียมเอาไว้ ผมก้มลงไป และผมเงยหน้าขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ผมมองไปที่กระท่อมหลังนั้น ปรากฏว่า ผมไม่เห็นน้องเขาแล้วครับ ผมก็เลยตกใจว่าน้องเขาหายไปไหนแล้ว ผมก็เลยรีบเดินไปที่กระท่อมหลังนั้น ส่องไฟไปทั่วกระท่อมเลยนะ แต่ไม่เจอน้องเขาเลย ผมก็ส่องไฟหารอบๆกระท่อมแล้ว ปรากฏว่าไม่เจอน้องเขาเลยครับ ผมก็เลยรู้สึกแปลกใจ ว่าน้องเขาหายไปไหน หรือว่าพ่อแม่ของน้องเขามารับน้องเขากลับไปแล้ว แต่ถ้าพ่อแม่ของน้องเขามารับก็ต้องเจอกับผมสิ เพราะว่าผมอยู่ห่างจากกระท่อม คือใกล้แค่นิดเดียว และผมก็ต้องมองเห็นแล้ว แต่ผมก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก ผมคิดว่าน้องเขาน่าจะกลับไปพร้อมกับพ่อแม่เขาแล้วล่ะ ในคืนนั้นผมก็ได้กบมาเป็นจำนวนมาก จนพอในคืนถัดมา ผมก็ออกไปหากบเหมือนเดิมครับ ไปช่วงเวลาเดิมเลย ผมเดินหาแถวๆบริเวณขอบสระเหมือนเดิมเลยครับ เพราะตรงบริเวณนั้นมีกบอยู่จำนวนมาก ผมก็เลยมุ่งตรงไปที่ขอบสระตรงบริเวณนั้นเลย ปรากฏว่าพอผมไปถึง ผมก็ไปเจอเข้ากับน้องเขาอีกแล้วครับ น้องเขายืนอยู่ในสภาพเดิม เสื้อผ้าชุดเดิม และตามเนื้อตามตัวก็เปียกโชกไปทั้งตัวเลย แล้วน้องเขาก็ยืนร้องห่มร้องไห้ ผมก็เลยถามว่า น้องมารอพ่อแม่อีกแล้วเหรอเนี่ยครับ ตอนนั้นผมก็เริ่มแปลกใจแล้วครับ ว่าสิ่งที่ผมเจอนั้นมันคืออะไรกัน เพราะสภาพที่ผมเจอทุกอย่างมันเหมือนเมื่อคืนเลยครับ แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่น้องใส่ ผมก็เลยพูดกับน้องไปว่า ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพ่อแม่ก็กลับมาแล้ว พี่จะเดินหากบอยู่แถวๆนี้นะ ผมก็ไล่เดินหากบอยู่แถวๆบริเวณนั้น แต่พอผมหันกลับไปดูที่กระท่อมอีกทีหนึ่งปรากฏว่า ผมไม่เจอน้องเขาอยู่อีกแล้วครับ ตอนนั้นผมก็ตกใจมากเลยครับ ผมว่าท่าทางจะไม่ดีแล้ว ในคืนนั้นผมก็เลยรีบกลับบ้านเลย พอกลับมาถึงบ้าน ผมก็เอาเรื่องที่ผมเจอน้องผู้หญิงคนนั้นสองคืนติดๆกัน มาเล่าให้กับพ่อแม่ฟัง พอพ่อได้ฟัง พ่อก็เลยพูดว่า เอ็งน่าจะไปเจอวิญญาณของน้องแก้ม ซึ่งผมก็เลยถามว่า เล่นน้องแก้มเขาเป็นใครหรอครับ พ่อก็เลยบอกว่า ก็เป็นลูกของชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านของเรานี่แหละ พ่อได้ข่าวมาว่าจมน้ำตายที่สระตรงนั้น ที่เราไปหากบนั่นแหละ น้องก็จมน้ำหายไป สองถึงสาม วันแล้วนะ กว่าจะพบศพ และศพก็ลอยขึ้นอืดมาที่กลางสระ หลังจากนั้นน่ะ ชาวบ้านเขาก็ลือกันว่า มักจะเห็นวิญญาณของน้องแก้มมายืนร้องห่มร้องไห้อยู่ที่ขอบสระ หรือไม่ก็ตรงกระท่อมหลังนั้นแหละที่ลูกไปเจอเข้า พอผมรู้เรื่องทั้งหมด ผมก็ขนลุกไปตามๆกันเลยครับ เพราะผมไปเจอน้องเขาสองคืนติดๆมาแล้ว ว่าละว่าทำไมไม่มีชาวบ้านคนใดเลยมาหากบแถวๆนั้น เขาน่าจะกลัวผีน้องแก้มนั่นแหละครับ และหลังจากที่ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว พอในคืนถัดมาอีก ผมไม่กล้าออกไปหากบแถวๆบริเวณขอบสระนั้นเลยครับ นี่แหละค่ะ ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น คุณผู้ฟังได้รับฟังกันแล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่ฟังแล้วชอบหรือถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมไปกด Subscribe และอย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ทางช่องได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ หากใครที่มีประสบการณ์หลอนๆนะคะ ก็สามารถส่งเรื่องเล่าของคุณเข้ามาได้ที่แฟนเพจ เรื่องเล่าหลอนๆค่ะ คืนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาร่วมรับฟังกันด้วย อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ คืนนี้ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ